สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel นะครับ ซึ่งเป็นช่องที่มีเนื้อหาสาระสะท้อน วิถีชาวบ้านครับผม มื้อนี้นะครับบ่าวกะโป๋ สิพาพี่พาน้องนะครับ มา ฮู้จักกับต้นไม้ชนิดหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ซึ่งจัดว่าเป็นสมุนไพร อีกอยู่ในตระกูลหนึ่งพี่น้องที่เป็นต้นอย่างนั้น ตามไปเบิ่งเลยครับผม ต้นไม้ชนิดนี้นะพี่น้องเนาะ เรากะโป๋ก็สิบุกป่าอีกคือเก่านะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยากนำเอาเนื้อหาสาระต่างๆมาให้พี่ให้น้องได้เห็นนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้คือนี่พี่น้อง บ่าวกะโป๋ไทยย่ำมือเสาอาจสิ เป็นปัญหาเลยพี่น้องเด้อเกี่ยวกับแสง นะครับที่พยายามเอามุมที่ชัดๆครับผม ต้นไม้ชนิดนี้ คือนี่พี่น้อง เขาเอิ่นกำลังควายถึกพี่น้อง กำลังควายถึกนะครับ เป็นภาษาที่หูกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบางท้องถิ่นเขาเจ้าก็เอิ่น เครือเขืองที่เขาก็เอิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เครือก้ามกุ้งที่เขาก็เอิ่น นะครับ จัดว่าเป็นไม้อยู่ในตระกูล เครือตระกูลเถาพี่น้อง มีหนาม หนามคมกริบเลยพี่น้อง ไปขึ้นเป็นขอ เป็นขอ กำลังควายถึกนี่ กำลังควายถึกนี่นะครับเนาะมีอยู่ประมาณ3ประเภทพี่น้องขนาดใหญ่ขนาดกลาง และขนาดเล็กนะครับ ทั้ง3ประเภทนี้มีลักษณะคือกันพี่น้อง ประเภทใหญ่ก็คือใหญ่เลยพี่น้องใหญ่ซ้ำ พี่เดียว ใหญ่ก็โป้มือ นะครับ มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ2 นิ้ว นิ้ว2 นิ้วนะครับ ขนาดกลางนี่คือขนาดกลางนะพี่น้องเนาะ ขนาดเล็กก็เล็กก็นี่อีกนะครับเล็กเลยล่ะ เป็นไม้พุ่มอยู่ตามพื้นเลยขนาดเล็กนะครับ บางถิ่นงามแน่นี่ก็จะมีขนาดเล็กที่มีประมาณนี้พี่น้องประมาณตำนี้ นี่อยู่จัดว่าเป็นขนาดกลางนะพี่น้องเนาะ ตามขอต่างๆนะครับไอ้สิมีมือแบบนี้พี่น้อง นี่สำหรับเกาะกิ่งอื่นเกาะไม้อื่นหรือเกาะไม้ต้นไม้ใหญ่เกี่ยวขึ้นไปด้านบน นะครับที่มีแบบนี้ ก้ามกุ้งเขาก็เอิ้นนะพี่น้องนั่น บางถิ่น จัง อีสาน เขตอีสานกลางบ้านบ่าวกะโป๋นี่ชื่อเอิ้นต้นเขืองหรือเขี้ยเขืองนะครับแล้วสิมีนอเด้พี่น้องนี่ขึ้นนอขึ้นจากเงา นอขึ้นมาแล้วก็นอนี่สามารถนำไป ปรุงเป็นอาหารได้นะครับไปลวกจิ้มน้ำพริกหรือสิไปแกง ใส่ต้น ใส่ แม่เป่งมดแดงไข่มดแดงนี่ก็สุดยอดพี่น้องเรื่องสี่ สุดยอดมากนะครับรสชาติของเราจะออกเปรี้ยวๆนิดๆนะครับ ให้คุณค่าทางอาหารสูงนะครับแล้วก็ เราเป็นพืชที่มีสรรพคุณทางยาหลายคือกันเนาะพี่น้องเนาะ สรรพคุณทางยานะครับ ช่วยบำรุงร่างกายนะครับบำรุงโลหิตพี่น้อง บำรุงร่างกายบำรุงโลหิตนะครับแก้ปวดเมื่อยแก้ไข้นะครับโดยการใส่รากของเรา ทายลงไปเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับขุดเอารากนะพี่น้องเด้อ ขุดเอาส่วนที่เป็นราก นะครับนี่ ส่วนที่ราก ขุดเอาทีละไฟพี่น้องจังบ่ตายถ้ามันเป็นถิ่นที่หายากถ้าพอเนาะ จังบ้านบ้าวกะโป๋นี่หลายอยู่ ขุดเอาหากไปตากแห้งนะครับหากของเราสิยาวเลยพี่น้องยาวออกมาเป็นบักเม็ดหนึ่งพุ่นแล้ว แต่ว่าเป็นหากที่กระจายตามพื้นนะครับบ่เป็นหากแก้วย่างลงไปในดินลึกนะครับเป็นหากที่ หากินบนผิวดิน รากของเรานี่ที่เหนียวพิเศษแข็งพิเศษนะครับเอาไปตากแห้งแล้วก็ เป็นยาเป็นชาชงดื่มนะครับแก้ไข้เป็นยาอยู่ในยาตระกูลบำรุงกำลังนะพี่น้องเด้อบำรุงเลือดบำรุงกำลังแก้ปวดเมื่อยนะครับ ถ้าเข้ากับตัวอื่นก็จะเป็นยาบำรุงสมรรถภาพทางเพศนำนะพี่น้องเนาะ เอาไปเข้ากับอยู่ในตระกูลสายบำรุงกำลังบำรุงเพศก็คือจังต้นโดบลูลมพวกนี้นะครับพี่น้องครับ ที่ช่วยบำรุงกำลังและบำรุงกามใต้ด้านนะครับบำรุงทางเพศ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ พอดีตาเหลือบไปเห็น เถาหน่อยนะครับอยู่ใน จังหวะดีพี่น้องโชคดีนะครับไปพ้อสายพันธุ์หน่อยนี่ เห็นตะเครือเล่าแต่ว่าหากเล่าเงาเล่าอยู่แต่นี่พี่น้องสายพันธุ์หน่อย นี่ก็หน่วยเล่าคือกันสายพันธุ์ใหญ่กับหน่วยแบบนี้แหละพี่น้องแต่ว่าใหญ่หน่วยใหญ่กว่านี้ นะครับดีสายพันธุ์หน่อย ก็จังหวะดีครับ นะครับ ถ่ายพี่น้องถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ้งรอบเดียวได้เบิ้งถึงสองสายพันธุ์เลย นี่ มีลูกขนาดเล็ก นี่ ลูกอ่อนนี่สีเขียวนะครับ แก่มากก็สีดำแบบนี้แหละพี่น้อง พันธุ์ใหญ่ก็แบบนี้แหละ พันธุ์กลางก็แบบนี้แหละ เพียงแต่ขนาดใหญ่ขนาดน้อยแค่นั้นเองนะครับพี่น้อง ครับผม ถ้าพี่น้องเห็นคลิปวิดีโอนี้นี่มีประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ พร้อมทั้งกดกระดิ่งนะครับ ท่านที่บ่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีข้อสงสัยแนวใดก็คอมเมนต์มาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิได้พูดได้คุยกันนะครับ บางถิ่นเรียก เขตท่านเรียกไม้อิหยัง เขตใดเรียกอิหยังก็คอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ส่ำนี้บ่าวกะโป๋พร้อมทีมงานขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ